เปอร์มูดอเขาต้องการที่จะฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรม และก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 57 จริงๆ เป็นหน้าที่ของรัฐด้วย ที่ต้องอนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรม ประเพณีของชุมชน และก็ต้องจัดพื้นที่ให้กับคนเหล่านี้ด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 57 ที่สำคัญการรายงานข่าวผมไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรี จะรับฟังหน่วยงานข่าวกรองของหน่วยงานไหน ผมดูแล้วนี่งานข่าวกรองมี 6-7 หน่วยงาน แต่ที่เศร้าที่สุด การจัดงาน ส่งเสริมอัตลักษณ์การแต่งกายชุดมลายูที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 เป็นการตื่นตัวของเปอร์โมดอเยาวชนในพื้นที่ เพื่อต้องการฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรม มีการรวมกลุ่มรวมตัวกันหลายหมื่นคน ผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ในช่วงเช้าที่บ้านตะโละมาเนาะลูโบสาวอ ตอนบ่ายมีการรวมตัวกันที่หาดวาสุกรีสายบุรี สิ่งต่างๆเหล่านี้หลังที่มีการจัดกิจกรรม เปอร์มูดอเขาต้องการที่จะฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรม และก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 57 จริงๆ เป็นหน้าที่ของรัฐด้วย ที่ต้องอนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรม ประเพณีของชุมชน และก็ต้องจัดพื้นที่ให้กับคนเหล่านี้ด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 57 แต่ปรากฏว่า หลังจากจัดกิจกรรมแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีข่าวที่ไม่ค่อย รื่นหูนัก กลายเป็นความหวาดระแวงต่างๆ นานา บางกรณีผมก็ฟังมาว่าถึงขนาดมองว่าคนเหล่านี้ก็คือคนรุ่นใหม่ที่ต้องการแบ่งแยกดินแดน งานข่าวไปรายงานยังไงผมไม่ทราบไปแปลคำสัตย์ปฏิญาณผิดเพี้ยนไปจากที่เขาให้การสัตย์ปฏิญาณที่แท้จริง4ข้อ เขาเพียงต้องการรักษาอัตลักษณ์ความเป็นมาลายูเขาต้องการเพียงรักษาขนบประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องมาลายูในพื้นที่ เขาต้องการอยู่ดีกินดีต้องการเรียกร้องความยุติธรรม ต้องการ สิทธิเรื่องสิทธิมนุษยชนให้กับคนในพื้นที่ แต่ปรากฏมีการหวาดระแวงคนเหล่านี้ แล้วก็รายงานข่าวในลักษณะเป็นการใส่ไข่ มีคำถามมากมายในพื้นที่ว่า ทำไมเวลาพี่น้องมาลายูจัดทำกิจกรรมอะไรแล้วนี่นะครับ งบประมาณก็สิ้นไปเยอะหลายแสนล้าน 510,000 กว่าล้านในรอบ 18 ปี งานข่าวกรองก็หลายร้อยล้านนี่เฉพาะปีเดียวที่ผมสะท้อนให้เห็นปี 66 ที่จัดตั้งขึ้นมา700 กว่าล้าน ของหลายหน่วยงาน แต่ตราบใดที่งานข่าวยังคงมีอคติ ผมว่าต้องไปเพิ่มประสิทธิภาพแนวคิดความคิด ของหน่วยข่าวกรองทุกหน่วยงาน เลิกหวาดระแวง โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ สิ่งต่างๆที่เขาสัตย์ปฏิญาณ เขาตักเบร อัลลอฮุอักบัร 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 สามครั้ง มันไม่ใช่การปลุกระดม แต่นั่นคือการสดุดีพระผู้เป็นเจ้า ท่านต้องเข้าถึงนะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องเข้าถึงจิตใจ แก่นแท้ของความเป็นชาติพันธุ์มลายู อย่าจัดงบประมาณมองด้านเดียว ต้องมองความทุกข์ร้อนของพี่น้องในพื้นที่จริงๆ แล้วท่านจะแก้ปัญหาสันติภาพที่มีอยู่ในวันนี้ ทั้งสันติภาพเชิงลบ และก็สันติภาพเชิงบวกควบคู่กันไป สันติภาพจึงจะเกิดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้